หลังจากเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นที่ชัดเจนว่าทางศาลอนุมัติหมายจับจากกรณีที่ ดี เอส ไอ ไปร้องขอนะครับ มีหมายจับไปถึงพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ค่ะ
ซึ่งกระบวนการต่อไปก็อยู่ระหว่างการบังคับคดี และก็ขั้นตอนที่จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ แต่วันนี้ช่วงเย็นๆที่ผ่านมาต้องไปดูบรรยากาศกันที่วัดพระธรรมกายครับ มีทั้งศิษยานุศิษย์มีอุบาสิกาแก้วที่มาร่วมกันทำกิจกรรมของวัดปฏิญาณอุทิศตนปกป้องสังคมไทยจากอบายมุขและ
ค่ะ
ปกป้องจากภัยของพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ ผู้นำอุบาสิกาแก้วทั่วประเทศ ห้าหมื่น คนมาปฏิบัติธรรม ถือศีล เนื่องในโอกาสสัปดาห์วันวิสาขบูชานับตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคม จนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ จากนั้นครับจะมีกิจกรรมบวชอุบาสิกาแก้วครบ หนึ่ง ล้านคน
ค่ะ
ตามโครงการบวชผู้นำอุบาสิกาแก้ว หนึ่ง ล้านคนนี่ทำเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับ ผู้สื่อข่าวก็พยายามไปสอบถามศิษยานุศิษย์ที่มาร่วมกันปฏิบัติธรรม หลายคนก็บอกว่ามาปฏิบัติธรรมเพื่อให้บุญกุศลส่งผลไปที่เจ้าอาวาสก็คือพระธรรมชโยหายจากอาการอาพาธก็เป็นการตอบแทนครูบาอาจารย์นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่วัด วันนี้ทั้งวันคนจับตาดูไปที่วัดพระธรรมกาย เมื่อเช้าศิษยานุศิษย์ก็แถลง
ค่ะ
และนี่ก็เป็นกรณีของ ทางอุบาสิกาแก้วครับ
ซึ่งการแถลงจากโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายโดยคุณองค์อาจธรรมนิธาบอกว่ากรณีศาลอาญาอนุมัติหมายจับยืนยันนะคะว่าคณะศิษยานุศิษย์เคารพขั้นตอนกระบวนการของกฎหมายแต่รู้สึกเสียใจค่ะที่กรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ให้ความเป็นธรรมนะคะจะไม่ใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมายแต่ว่าก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทางการยื่นหนังสือร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศแล้วและเตรียมฟ้องดำเนินคดีกับพันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินการธนาคารกรมสอบสวนคดีพิเศษฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและจะฟ้องผู้ที่เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จด้วยค่ะ
อย่างล่าสุดที่นำภาพปล่อยนกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนำมาตีแผ่และให้ข้อความอันเป็นเท็จทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเสียหายทำให้สาธารณชนรับทราบข้อมูลอันเป็นเท็จตอนนี้จะดำเนินการอีกน่าจะเป็นไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะครับกำลังดูข้อมูลข้อกฎหมายอยู่แล้วก็หารือกันไปถึงขนาดที่ว่าอาจจะมีการตั้งรางวัลนำจับเจ้าของเพจด้วย
ส่วนเรื่องของคดีความนะคะ ดี เอส ไอ ก็อยู่ในช่วงรอให้พระธรรมชโยเข้ามามอบตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาจนถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ ดี เอส ไอ แจ้งว่าหากเดินทางมามอบตัวอาจมีการพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราวหรือให้ประกันตัวแต่หากไม่มาก็คงต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายก็จะมีขั้นตอนไปจากเบาไปจนถึงหนักแล้วค่ะ
ครับทุกคนก็ต้องระมัดระวังพอสมควรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายก็มีอยู่จำนวนมาก แล้วก็เรื่องนี้ยังถูกตั้งคำถามกันอยู่ทุกส่วนด้วยกันครับ